สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงในเรื่องของหลังเกมนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่าง Manchester United เรานะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะเป็นสงครามกุหลาบนั่นเองนะครับ ผลสกอร์ออกมาก็แมนยูเราเก็บ3แต้มไปได้ครับชนะไปได้6-2ด้วยกันนะครับ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่ตามลำดับกันแล้วก็5ประเด็นหลังเกมอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเอามาฝากกัน ซึ่งผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับหลังจากบอลจบเนี่ยนะฮะ ก็มีไบรตัน เสมอเชฟฟิลด์ 1-1 นะครับแล้วก็ เลสเตอร์เอาชนะสเปอร์ไปได้ 2-0 นะครับแล้วก็คู่แมนยูเรา เอาชนะลีดได้ 6-2 นะครับโอเคนี่คือผลการแข่งขันนะฮะที่เอามาบอกกันนะครับ ซึ่ง เรามาดูกันที่ในเรื่องของ 11 ตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับว่านัดนี้แมนยูจัดอย่างไรนะครับ แมนยูมาแผนเดิมครับ 4-2-3-1 นะครับ ส่วนลีดเนี่ยมาในระบบ 4-1-4-1 นะฮะ แมนยูก็ใช้เดนนิเจมส์นะครับเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับกองกลางชุดเดิมแนวรับชุดเดิมนะครับแล้วก็ เดวิดกากลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างชุดเดิมหมดเลยนะครับในเกมวันนี้ก็มาแบบว่าใส่เต็ม full team นะครับนี่คือ11ตัวผู้เล่นของแมนยูนะครับแล้วก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเอาเดลิสลงมานะครับเอาแรดฟอร์ดออกไปนะครับแล้วก็ ส่งในส่วนของคาวานี่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงมานะครับในช่วงครึ่งหลังช่วงนาทีที่ 60-70 กว่าแล้ว นะครับโอเคนี่คือแผนการ จัดการของทางโซชาในเกมวันนี้นะครับซึ่งมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับ เกมวันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจครับ ป๋าครับมารับชมในเกมนั้นนี้ด้วยนะครับสำหรับป๋านะฮะ ช่วง ก่อนเริ่มเกมเนี่ยกล้องจะจับภาพไปที่ป๋าเลยนะครับทันทีนะฮะมาให้กำลังใจแมนยูในเกมวันนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็น ศึกที่มันมีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์กันมานะครับ แล้วก็เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันนะครับที่ผมแคปภาพมา บางจังหวะอาจจะพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีก็แคปไม่ทันเหมือนกันนะครับเกมมันก็ แบบสูสีกันมากนะครับคือจะพูดว่าสูสีก็ไม่ใช่สิมันออกแนวแบบว่า เกมมันเร็วนะครับเกมมันเร็วมากนะครับนะจังหวะเข้าทำ พอมันมีโอกาสปุ๊บเข้าทำตลอดเลยนะครับ ซึ่ง แมนยูเนี่ยมาได้ประตูเร็วครับ แมนยูมาได้ประตูในนาทีที่2เลยครับต้นเกมเลยฮะ ผ่านมาได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับแมนยูมาได้ประตูเร็วเลยนะฮะก็เป็นการที่แมนยูเนี่ย มีการแย่งบอลจากริมเส้นฝั่งซ้าย นะครับแล้วก็เป็นแม็กโทมิเนเนี่ยยิงแถว2เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขึ้นนำ 1-0 ในจังหวะนี้นะครับ นะแล้วก็ต่อมานะครับต่อมาเนี่ยต่อกันเลยครับนาทีที่3แม็กโทมิเนอีกครั้งครับที่หลุดเข้าไปนะครับก็เป็น จังหวะนี้ที่แมนยูเนี่ย เป็นจังหวะลูกทุ่มนะครับน่าจะเป็นจังหวะลูกทุ่มมั้งนะครับแล้วก็ ผมจำได้คร่าวๆว่ามาร์คซิยาลได้บอลนะครับมาร์คซิยาลได้บอลปุ๊บก็มีการไหลทะลุช่องให้กับแม็กโทมิเนที่เติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไป 2-0 นะครับคนจ่ายสวยคนยิงดีนะครับแม็กโทมิเนเติมเกมมาได้ดีมาก ทั้งเกมครับแม็กโทมิเนเล่นดีในวันนี้นะครับแล้วก็ภาพนี้ครับมันเป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ยก็เกือบเสียเหมือนกันในช่วงครึ่งแรกนั่นแหละช่วงต้นเกม นะครับมันเป็นจังหวะที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย บุกขึ้นมาจากด้านข้างนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่กรอบสี่เหลี่ยมของแมนยูเนี่ยนะฮะลุคชอหันไปมองแล้วนะครับว่า มันมีตัวเติมมาไหมจากด้านซ้ายของแมนยูเนี่ยนะฮะหรือว่าด้านขวาของลีดนะครับแต่พอเข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยจังหวะที่ผู้เล่นของลีดจากด้านข้างเนี่ยปาดเข้ามาตรงกลางเนี่ย ลุคชอเนี่ยกลับว่าไปเคลียร์แบบว่าคือไปเคลียร์แบบนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปติดผู้เล่นที่เติมขึ้นมาจากด้านขวาของลีดได้เลยนะครับหรือว่าด้านซ้ายของทางแมนยูนะครับ เคลียร์แบบหวาดเสียวมากนะครับทำลายบอลได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในจังหวะนี้ของทางลุคชอ นะฮะคือถ้าจะเตะออกเนี่ยเตะไปเลยครับเตะออกหลังไปเลยมันจะมีช่องอยู่แต่เนี่ยเขาเตะแบบเฉือนๆปัดๆออกข้างไปทำให้มันอาจจะไปติดได้ก็เกือบไปเหมือนกันครับในจังหวะนี้ของลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เกือบเป็นความผิดพลาดของทางลุคชอด้วยที่สกัดแบบไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเกือบไม่ดีนะครับในจังหวะนี้นะฮะแล้วก็มาดูภาพนี้ครับเป็นการจ่ายบอลที่ผิดพลาดของนักเตะแมนยูนะครับ น่าจะเริ่มมาจากวันบิซาก้านะครับที่จ่ายไปนะครับเข้าตรงกลางแล้วก็มันเป็นจังหวะที่ขาดๆเกินๆหรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากทีเนี้ย ลีดยูไนเต็ด ก็มีการฉกฉวยจังหวะการจ่ายบอลผิดพลาดของแมนยูนะครับแล้วก็สวนมานะครับสวนมาปุ๊บก็เป็นแบมฟอร์ดนี่แหละหลุดเข้าไปแต่ว่ายิงไม่ดีนะครับมันก็หลุดออกไปนะครับก็จังหวะนี้ลีดยูไนเต็ดได้ลุ้นนะฮะจากนั้นครับภาพนี้จะได้เห็นว่าผู้เล่นของลีดยูไนเต็ดเนี่ยมีการบุกกดดันใส่ นักเตะแมนยูแบบต่อเนื่องนะครับลีดเนี่ยพอได้ลุ้นจากจังหวะของแบมฟอร์ดเนี่ยก็บุกเข้าใส่ นะครับพยายามที่จะบีบ คู่แข่งโดยตลอดเวลานะครับทำให้แมนยูเล่นยากนะฮะแมนยูก็มีการเคาะบอลจาก เส้นประตูนะครับเป็นธรรมดาของแผนการเล่นของทางแมนยูอยู่แล้วนะฮะซึ่งจังหวะนี้ผู้เล่นของลีดดันขึ้นมาเต็มเลยนะครับให้เราได้เห็นกันเนี่ยที่จะบีบเข้าใส่วันบิซาก้า3คนด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำนะแต่ว่าพวกเขามีใจสู้ครับคือแบบกำลังใจยังดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโดนนำ 2-0 ก็ตาม นะฮะ ทีนี้นะครับภาพต่อมานะฮะ ก็จะได้เห็นว่าการขยับของมาร์คซิยาวในเกมวันนี้ ผมคิดว่าในมุมมองผมนะมันดูโอเคกว่าเกมก่อนนะครับมาร์คซิยาววันนี้มีจังหวะที่น่าขี่กระโหลกไหมมีเหมือนกันครับจังหวะที่แบบตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีจังหวะที่เสียก็มีเหมือนกันนะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่จ่ายบอลเสียดื้อๆเลยนะฮะจังหวะนั้นแล้วก็โดนผู้เล่นของลีดเนี่ยโต้กลับมา ดีแต่ว่าช่วยกันสกัดไว้ได้ก่อนนะครับแต่ ถ้ามองภาพรวมวันนี้ผมโอเคกับมาร์คซิยาวนะที่มีการขยับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งลงมาล้วง นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาแอสซิสได้ด้วยผมลืมบอกคนที่แอสซิสนะฮะให้กับทางแม็กโทมินีเนี่ยมีมาร์คซิยาว ในประตูที่2บรูโน่ประตูแรกบรูโน่แอสซิสให้แม็กโทมินีนะครับประตูที่2ที่แม็กโทมินีทำได้ก็คือมาจากมาร์คซิยาว แล้วก็จะเห็นได้หลายๆจังหวะนะครับที่มาร์คซิยาวเนี่ยพยายามที่จะจ่ายบอลให้เพื่อนแบบง่ายๆเล่นแบบง่ายๆนะครับเป็นตัวเหมือน บางครั้งเป็นตัวพักบอลได้เลยแต่ ง่ายๆให้กับเพื่อนนะครับลงมาล้วงบอลต่างๆนานาวันนี้ผมโอเคนะฮะแต่มันมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวเราว่ากันมันมีปัญหาอย่างไรหนึ่งจุดที่มาร์ซิยายังแก้ไขไม่ได้นะครับยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ในเกมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันไล่กันไปตามไทม์ไลน์ที่ผมแคปภาพมานะครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับก็แมนยูก็มามีการให้เราได้เห็นกันว่าการสลับตำแหน่งนะครับอยู่ตลอดเวลาทั้งแรดฟอร์ดทั้งเดนเจมมาร์คซิยาวเนี่ยนะฮะคือบางครั้งมาร์คซิยาวออกซ้ายนะครับแรดฟอร์ดเข้าตรงกลางเจมอยู่ด้านขวาบางทีเจมไปด้านซ้าย นะฮะแรดฟอร์ดมาด้านขวานะครับสลับกันอยู่แบบนี้หลายต่อหลายครั้ง นะครับก็เป็น เหมือนเรื่องธรรมดาของทางแมนยูไปแล้วในยุคของทางโซชาเนาะนะครับเป็นการสลับตำแหน่งกันไป นะครับให้มันขึ้นเกมได้แบบหลากหลายมากกว่านี้นะครับแล้วก็ภาพนี้ครับแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าถึงแม้ว่าแมนยูจะนำแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าแมนยูก็ยังมีการบีบใส่คู่แข่งแบบต่อเนื่อง1ประตูไม่พอ2ประตูไม่พอจะเอาลูกที่3ลูกที่4ลูกที่5แล้วก็ลูกที่6ลูกที่7ลูกที่8คือ เมื่อแต่มีโอกาสนะครับในเกมวันนี้ชมในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่เราเนี่ย มีโอกาสบีบเราก็บีบเลยครับเราก็พยายามที่จะทำประตูมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็นั่นนี้เราทำได้นะครับเมื่อมีโอกาสเราก็ทำได้แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคมๆกว่านี้ผมคิดว่ามากกว่า6ลูกเลยต้องพูดอย่างนี้ครับผมไม่ได้ดูถูกลีดนะแต่ว่าเรามีโอกาสที่ จะยิงมากกว่า 6 ลูก นะครับ ต่อมาภาพนี้นะครับเป็นภาพที่บรูโน่ยิงขึ้นนำ 3-0 ครับเป็นการกดเต็มข้อ นะครับก็เป็นจังหวะที่คลุกคลิกกันบริเวณนั้นแหละนะครับ แล้วก็เป็นบรูโน่ที่วิ่งขึ้นมานะครับสอดขึ้นมาแล้วก็ยิงอัดเข้าไปยิงแบบเชิงปั๊มแหละนะครับวัดดวงกันเลย 50-50 ยิงกดเข้าไปแล้วก็ผ่านผู้เล่นของลีดนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไป นะครับขึ้นนำ 3-0 ในนาทีที่ 20 นะครับ ต่อมาอีกนะครับก็ เรามาดูจังหวะ นี้กันบ้างของลีดยูไนเต็ดนะครับ ลีดเนี่ยได้ลุ้นจากลูกเปิดจากด้านข้างครับคือลีดวันนี้พยายามเปิดจากด้านข้างเพราะว่ารู้ว่าแมนยูเนี่ย เวลาเจอลูกจากด้านข้างเนี่ยมักจะประกบได้ไม่ค่อยดีนะครับมักจะ mark ตัวไม่ค่อยดีมักจะเสียประตูจากการเปิดจากด้านข้างนะครับเสียบ่อย แล้วก็ จังหวะนี้พวกเขาได้ลุ้นนะครับจากแบมฟอร์ดด้วยนะฮะเป็นการเปิดจากด้านข้างนะครับตามภาพนี้เลยนะฮะ ภาพต่อมาครับเป็นจังหวะที่ลีดยูไนเต็ดเนี่ยได้ลุ้นอีกครั้งครับจากจังหวะลูกเตะมุมก็มาจากด้านข้างอีกนั่นแหละนะครับเป็นจังหวะได้ลุ้นจากด้านข้าง2ครั้งติดต่อกันเลยของลีดยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าก็ยิงติดไปนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับ พอในนาทีที่ประมาณสัก37ละ ช่วงท้ายๆครึ่งแรกนะครับ นะก็แมนยูมาได้ประตูขึ้นนำ 4-0 นะครับเป็นจังหวะที่เป็นลูกเตะมุมนะครับมาร์ซิยาลก็มงเช็ดมาแล้วก็เป็นลินเดเลิฟเนี่ย ยืนโล่งๆนะครับสอดขึ้นมายืนโล่งๆนะฮะเป็นอีกแถว2นะครับสอดขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปเป็น 4-0 นะครับขึ้นนำนะฮะเล่นแบบสบายๆครับครึ่งแรกก็ บางจังหวะก็เร่งบางจังหวะก็ผ่อนนะครับแต่ว่าครึ่งแรกที่ผมชอบเนี่ยก็คือการขึ้นเกมตรงกลางนะครับมันลื่นไหลดี นะฮะเกมตรงกลางเนี่ยแมนยู คือแบบเวลาขึ้นเกมเนี่ยทำได้ดีครับจังหวะ1 2 3 1 2 3อย่างเงี้ยนะครับมันดูแบบว่าปะติดปะต่อกันได้ดีนะครับในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ เสียเดียว ตอนด้านหน้าเนี่ยนะครับคือจังหวะจบบางจังหวะมันก็ ยังหาจังหวะจบไม่ได้หรือว่ายังแบบ มีจังหวะตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกนะฮะจากนั้นครับก็จนได้ครับทาง Manchester United เนี่ยก็มาโดนตีไข่แตกเป็น4-1นะครับจากจังหวะลูกเตะมุมนี่แหละนะครับก็เป็นการเปิดจากด้านข้างอย่างที่ผมบอกกันไปอ่ะแมนยูก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็โดนกันไปนะครับก็เป็นจังหวะตีไข่แตกกันนะครับ ภาพต่อมานะครับก็เราจะได้เห็นว่าทางแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับคือมันมีจังหวะหลายๆจังหวะที่แรดฟอร์ดเนี่ยพยายามเลี้ยงจี้แล้วก็ หาจังหวะยิงนะครับบางครั้งก็จะยิงแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีมุมอีกนะครับเป็นจังหวะเลี้ยงจี้แรดฟอร์ดได้จังหวะเลี้ยงจี้หลายต่อหลายครั้งนะครับได้ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัว ในเกมวันนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับก็ได้เห็นความแพรวๆด้วยของทางแรดฟอร์ดแต่ว่าจังหวะนี้คือเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็ยิงไปแต่ว่ามันไปติดบล็อกครับอย่างน่าเสียดายเลยนะฮะแล้วก็ภาพนี้ก็เป็นช่วงท้ายครึ่งแรกนะฮะที่แรดฟอร์ดก็ได้โอกาสส่องไกลอีกครั้งครับแต่ว่ายิงไปติดเซฟนะฮะ นะในจังหวะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของทางแรดฟอร์ดด้วยนะในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับแมนยูก็ไม่ได้ลุ้นทันทีครับจากจังหวะที่บรูโน่เนี่ยจ่ายนิ่มๆมาแล้วก็มักซิยาวเนี่ยหลุดเข้าไปยิงโล่งๆนะครับแต่ว่ายิงออกนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายช่วงต้นใช่ไหมครับว่ามักซิยาววันนี้ในส่วนตัวของผมเนี่ย การเคลื่อนไหวการมีส่วนร่วมเนี่ยดูโอเคขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือความมั่นใจในการจบสกอร์จังหวะนี้โล่งๆเลยครับแต่ว่ายิงออกนะครับคือควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ นะฮะ แล้วก็ภาพต่อมานะครับก็เป็นจังหวะที่เดนนี่เจมส์นะฮะ ได้บอลนะครับผมจำไม่ได้ว่าใครจ่ายให้เดนนี่เจมส์แล้วก็เจมส์เนี่ยพาบอลขึ้นมา ซึ่งตรงกลางครับก่อนหน้าที่มันจะถึงในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีตัวเลือกมีช่องว่างให้จ่ายให้เพื่อนครับแล้วมันก็น่าจะโล่งๆด้วยถ้ามาร์คซิยาลได้บอลแรดฟอร์ดได้บอลนะครับหรือว่าตัวไกลก็ได้อย่างบรูโน่บรูโน่อาจจะยากเพราะว่ามีคนที่วิ่งขนาบข้ามมาอยู่แต่ว่าไอ้2ตัวตรงกลางเนี่ย มาร์คซิยาลแรดฟอร์ดเนี่ยถ้าได้บอลอาจจะมีลุ้นกว่านี้แต่เจมเนี่ยเลือกที่จะเล่นเองนะครับพาบอลขึ้นไปเองแล้วก็ไปล้ม นะฮะก็ไม่ได้อะไรในจังหวะนี้ซึ่งเจมเนี่ยนะฮะคือ ในมุมมองผมนะนัดนี้ยิงประตูได้นะครับนัดนี้ยิงประตูได้จริงแต่ก็มีส่วนร่วมยังไม่มากพอนะก็หวังว่าเขาจะปรับปรุงต่อไปนะครับ1ประตูของเขาอาจจะเป็นการเพิ่มกำลังใจในเกมต่อๆไปก็ได้ให้เขากลับมานะครับก็ให้กำลังใจนะสำหรับเดนนี่เจมส์ถึงแม้ว่าผมยังให้ถ้าตัดเกมออกมาเนี่ยผมยังให้ต่ำก็ตามนะครับ นะนี่คือภาพจังหวะที่เดนนี่เจมส์เนี่ยนะฮะสวนกลับมานะครับแล้วก็ อีกจังหวะหนึ่งนะครับก็เป็นจังหวะที่แมนยูเนี่ย ได้ลูกสวนกลับนะครับบอลมาถึงเจมส์นะครับแล้วก็เจมส์เนี่ยก็ออกบอลไปให้ทางมาร์คซิยาวนะครับจากนั้น มาร์คซิยาวเนี่ยก็มีการหยอดบอลให้กับแม็กโทมินี แล้วบอลมันเกือบถึงแม็กโทมินีครับแล้วก็เกือบที่จะเป็นแฮตทริกด้วยแต่ว่าบอลเนี่ยมันก็ โดนสกัดก่อนนะครับจากผู้เล่นของลีดส์ยูไนเต็ดเบอร์2นี่แหละนะฮะตามภาพ แล้วก็เตลิสลงมาครับในนาทีที่60นะฮะ50-60แล้วนะครับก็ลงมาแทนชอนะฮะ แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดครับ ก็มีโอกาสบุกอยู่บ้างนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ มีการบุกเข้าใส่แบบต่อเนื่องได้ลุ้นยิงไกลแต่ว่าไปติดเซฟเดวิดยาในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็มีจังหวะของแม็กโทมิเน่เนี่ยทะลุช่องให้กับ ทางเดนนี่เจมถือว่าเป็นการ assist นั่นแหละนะครับในจังหวะนี้นะฮะที่ทางแม็กโทมินีเคาะสั้นๆนะครับเคาะไม่สั้นสิถือว่าแทงเลยแหละแทงทะลุช่องเลยแหละ นะครับแทงแบบสุดสวยเลยครับเป็นการลากขึ้นมานะครับลากตัดขึ้นมานะครับไปเยื้องๆด้านซ้ายแล้วก็แม็กโทมินีเห็นเจมเติมขึ้นมา บริเวณตรงกลางนะครับจากนั้นเนี่ยแทงไปปุ๊บเดนนี่เจมเนี่ยสัมผัสบอลแรกถือว่าดีเลยฮะแล้วก็หลุดเข้าไปสัมผัสบอลแรกดีปุ๊บแล้วพาบอลเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับแมนยูนำ5-1ด้วยกัน นะครับก็ขึ้นนำ แบบขาดลอยแล้วนะครับ จากนั้นครับยังไม่พอครับแมนยูก็มาได้จุดโทษนะครับจากจังหวะที่มาร์ซิยาโดน ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับสกัดไม่โดนบอลในจังหวะนั้นนะครับผู้ตัดสินก็เป่าไป นะครับบูโน่ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำ 6-1 นะฮะ แล้วก็จากนั้นครับคาวานี่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยก็ลงมาเป็นตัวสำรองครับเก็บแรดฟอร์ดไว้นะครับ จากนั้นครับก็เป็นอีกครั้งครับที่ทางมาร์ซิยาวได้โอกาสโล่งๆครับแม็กโทมิเน่ก็จ่ายนิ่มๆนะครับแล้วก็มาร์ซิยาวยิง คือแบบได้โอกาสแบบโล่งๆจัดๆเลยรอบนี้นะครับมีมุมให้ยิง2มุมเลยฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ ยิงไม่เข้าครับก็เหมือนกับยังขาดความมั่นใจอยู่นะครับคือถ้าคนมันมีความมั่นใจจริงๆอ่ะโอ้โหแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ละมาร์ซิยาวเนี่ยนะฮะเสียดายนะครับถ้ายิงได้ด้วยเนี่ยจะเป็นเกมที่ดีของเขาอีกเกมหนึ่งนะฮะแต่ว่าภาพรวมอย่างที่ผมมองไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นนะครับลีดก็ตีขึ้นมาครับเป็น6-2เป็นลูกยิงไกลแบบสุดสวยนอกกรอบนะครับของผู้เล่นของลีดยูไนเต็ดนะฮะก็ ชมเลยครับจังหวะนี้นะฮะขึ้นเกมดีแล้วก็ยิงได้ดีด้วยครับนะมีการแบบถวายพานให้เลยนะครับในจังหวะนี้นะฮะแล้วก็ภาพนี้ครับเป็นจังหวะที่ทางลีดยูไนเต็ดเนี่ยบุกเจาะทางด้านซ้ายครับ แล้วก็ตัดเข้ามาซึ่งน่าจะเป็นเฟร็ดนะครับที่สกัดบอลได้ไม่ดีครับแล้วมันแบบเหมือนกับไหลไปเข้าทางผู้เล่นของลีดที่อยู่ฝั่งขวา จากนั้นเนี่ยผู้เล่นลีดเนี่ยยิงครับแต่ว่าต้องชมแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับที่สไลด์ตัวสกัดได้ทันนะฮะในจังหวะนี้นะครับต้องได้รับความชมกันไปด้วยครับ แล้วก็คาวานี่นะครับคาวานี่เนี่ยได้ลุ้นยิงนะฮะลงมาเป็นตัวสำรองก็ได้ลุ้นยิงแต่ว่าไปติดเซฟไปนะครับที่สำคัญก็คือเราจะได้เห็นว่าเกมนี้แม็กไกวร์ นะครับแม็กไกวร์แล้วก็ผู้เล่นแนวรับของแมนยูเนี่ยได้มีโอกาสเติมเกมรุกแบบ ถือว่าสบายนะครับถือว่าแบบสบายได้เลยอ่ะที่เติมขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งแม็กไกวร์เนี่ยเติมเกมรุกขึ้นมาหลายครั้งมากครับลากบอลขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษนะครับหน้ากรอบสี่เหลี่ยมของลีดเนี่ยหลายต่อหลายครั้งมากนะครับถ้าใครได้ดูกันจริงๆนะฮะ แล้วก็มาร์ซิยาวนะครับมีการไหลเบาๆให้กับเตลิสนะฮะในจังหวะนี้แต่ว่ายิงไปติดเซฟนะฮะจริงๆเตลิสเนี่ยจ่ายตัวไกลก็ได้ครับให้กับคาวานี่ที่วิ่งเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าเตลิสเนี่ยเลือกยิงเองนะครับ จากนั้นครับก็เป็นจังหวะที่เฟร็ดนะครับคือช่วงหลังๆเนี่ยนะครับช่วงท้ายแมนยูก็ได้ลุ้นแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเป็นจังหวะที่เฟร็ดเนี่ยนะครับยิง นะครับเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูของลีดเนี่ยออกบอลไม่ดี นะครับแล้วก็แมนยูตัดไปได้แล้วก็เป็น เฟร็ดที่ได้บอลแล้วก็ยิงเข้าไปด้วยเท้าซ้ายแต่ว่ายิงติดเซฟซึ่งตรงกลางเนี่ยมีทั้งมาร์เซียลแล้วก็คาวานี่อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เลือกจ่ายนะครับก็อยากเป็นผู้ทำประตูบ้าง นะครับขอหน่อยขอหน่อยนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับแม็กโทมินีครับวันนี้โอ้โหแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงเกมรุกเล่นดีเกมรับเล่นดี นะครับแล้วก็มาสร้างความปั่นป่วน ในพื้นที่ของลีดส์ยูไนเต็ดทางฝั่งขวาได้ด้วยในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 ละ นะครับในภาพนี้นะฮะที่เราได้เห็นกันนะฮะ แล้วก็ที่น่าเสียดายครับก็คือหลังจากที่ ถือว่าเป็นวันที่ดีของแม็กโทมินีแต่ว่า มันก็มีเรื่องโชคร้ายครับก็คือแม็กโทมินีมีอาการบาดเจ็บนะครับต้องรอเช็คอาการอีกรอบหนึ่งจบเกมกันไปนะครับก็แมนยูเอาชนะ ลีดส์ยูไนเต็ดได้6-2ในเกมวันนี้ครับซึ่ง ภาพรวม แมนยูตัดเกรดออกมาเนี่ยผมให้เกือบเต็ม10ทุกคนน่ะในเกมวันนี้ไม่มีใครได้ต่ำนะครับจะมีบางรายที่ผมยังขัดอย่างเช่นเดนเนเจมเนี่ยยังแบบอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ผมก็ให้กำลังใจนะครับนักเตะทุกคนในเกมวันนี้เล่นดีทุกคนแหละแต่ว่าบางเรื่องที่ต้องปรับปรุงเท่านั้นเองมันไม่ได้อยู่ถึงขั้นแบบเฮ้ยแย่สุดถึงขั้นที่จะต้องแบบขายทิ้งหรือว่า drop นะแต่คือแบบ มันควรที่จะปรับปรุงในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับนะเรื่องเดิมๆนะครับบางอย่างมันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่จะต้องปรับปรุงอ่ะโอเคมันก็ไม่มีอะไรคอมเมนต์อะไรมากมายครับเกมวันนี้มันชนะผมก็ไม่อยากแบบ วิจารณ์ด้านลบสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับมันเป็นเกมที่เราต้องมา happy กันทุกคนควรที่จะ happy กันแล้วกันนะฮะอย่ามา คิดลบอะไรมากมายเลยนะครับเราเก็บ3แต้มได้เรา happy แล้วนะครับนะเกมวันนี้ผม happy กับทุกคนนะครับอย่างที่ว่ากันไปนะครับเคาะประเด็นหลังเกมกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับมีอะไรน่าสนใจ นะครับประเด็นหลังเกมนะในเกมวันนี้นะครับ ซึ่งประเด็นหลังเกมนะครับ5ประเด็นหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้าง เรื่องแรกนะครับก็เป็นในเรื่องของผลงานของสกอตต์แม็กโทมินีต้องได้รับความชมแล้วก็แมตช์เนี้ย คือมันเล่นดีหลายคนน่ะจะให้ใคร Man of the Match ก็ได้ นะครับแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยมีการชมไปที่มาร์คซิยาด้วยบรูโน่ด้วยแต่ว่าผมให้แม็กโทมินีนั่นแหละเพราะว่าวันนี้เล่นดีจริงๆนะครับให้เด็กคนนี้ไปนะครับนะแล้วก็อีกหลายคนเลยอ่ะคือถ้าจะให้ Man of the Match ทุกคนได้ก็ให้ไปแล้วแหละแต่ว่าถ้าเลือกได้คนเดียวก็เป็นคนนี้แหละนะครับสกอตต์แม็กโทมินีนะฮะแล้วก็ประเด็นที่2ครับก็คือเกมนัดนี้ Manchester United เนี่ยเริ่มต้นเกมได้เร็วนะครับแตกต่างจากเกมก่อนนะฮะที่มักจะโดนนำก่อนบ้างคอยแซงกลับมาชนะนะครับหรือว่าคอยมาเหนื่อยทีหลังนะครับแต่ว่าเกมวันนี้ยิงเร็วเลยฮะ ก็เริ่มต้นมาก็นาทีที่2นาทีที่3ยิงต่อกันมาเอาเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยอัดไป4เม็ดอ่ะ นะครับซึ่งหาดูยากนะครับในช่วงหลังมานี้แต่ว่าโอเคทำได้นะครับในเกมวันนี้ไม่ได้แบบเริ่มเกมได้ช้า นะครับ แล้วก็ประเด็นที่3ครับก็ต้องชมทางเบลซ่าครับผู้จัดการทีมของทาง ลีดยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่า พวกเขาเนี่ยจะโดนนำเร็วแต่ว่าทางเบลซ่าก็ยังออกมากระตุ้น ยังมาเล่นเกมบุกใส่แมนยูอยู่ตลอดเวลานะครับนะคือแบบเราทราบกันดีอยู่แล้วอะว่าการทำทีมของเบลซ่าเนี่ยเขาเจอทีมใหญ่เขาไม่กลัวนะครับอย่างเช่นสมมตินะเราไปเจอ Liverpool เราอาจจะรับก็ได้แต่ว่าเบลซ่าเขาจัดเต็ม เราเจอซิตี้เราอาจจะไปรับก็ได้แต่ว่าลีดยูไนเต็ดในยุคของเบลซ่าคือจัดเต็มก็คือเล่นเกมรุกเข้าใส่โดยที่ไม่กลัว นะครับเกมวันนี้เขาก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเขาก็ไม่กลัวแมนยูเขาก็บุกเข้าใส่ ถึงแม้ว่าจะโดนนำเร็วด้วยแต่ว่าก็ยังบุกอะนะฮะรับหลวมไม่เป็นไรแต่ว่าขอบุกนะครับขอแบบเล่นแบบไม่กลัวนะครับ ต้องได้รับคำชมด้วยสำหรับลีดยูไนเต็ดนะฮะในเกมวันนี้ แล้วก็ประเด็นที่4ครับก็คือในส่วนของบรูโน่แล้วก็ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตรงกลางของทางแมนยูเนี่ยทำได้ดีนะครับในเกมวันนี้ซึ่งบรูโน่เนี่ย ก็นัดนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับทั้งแอสซิสต์นั่นแหละนะครับแอสซิสต์แล้วก็ ยิงไปด้วยนะครับ2ประตูด้วยกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกกันไปถ้า man of the match ได้ทุกคนเนี่ยก็ให้บรูโน่ด้วยนั่นแหละนะครับแต่ว่าเกมวันนี้ผมในใจของผมผมชอบแม็กโทมินีผมก็ให้แม็กโทมินีบางคนชอบมาร์เซียก็ให้มาร์เซียก็ได้หรือชอบเฟร็ด ชอบเดนิเจมชอบแรดฟอร์ดชอบอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ นะครับ ประเด็นที่5นะครับก็คือตอนนี้ตารางคะแนนของแมนยูเนี่ยผมเช็คล่าสุด นะครับเช็คหลังจบเกมเนี่ยแมนยูขึ้นมาอยู่อันดับที่3นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่3นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ มี26แต้มนะครับนะตามจ่าฝูง Liverpool ก็คือ Liverpool มี31นะครับ เลสเตอร์มี27แต้มนะครับที่สำคัญก็คือเลสเตอร์เนี่ยเจอสเปอร์แล้วก็เอาชนะสเปอร์ได้ คือแต้มมันยังไม่ห่างแต่ว่าแมนยูขึ้นมาแล้วแล้วก็แข่งน้อยกว่าด้วยที่สำคัญ แมนยูแข่ง13นะครับทีมอื่นๆแข่ง14นะครับอ่ะโอเคนี่คือห้ามดับนะฮะ Liverpool เลสเตอร์แมนยูเอเวอร์ตันสเปอร์นะครับ ส่วนทีมอื่นๆอย่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับซิตี้ chelsea เวสต์แฮมวูฟเนี่ยก็ตามลำดับนะครับ 1-10 ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะต่อไปนะครับเราต้องเจอกับเลสเตอร์นะครับนะตามนี้นะก็วันที่26นะครับ อย่าลืมลุ้นกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักแต่ว่าถ้าเราผ่านไปได้เราก็จะขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เต็มที่เหมือนกับเกมวันนี้ที่กูรูหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเกมที่ยากแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้ก็หวังว่าจะไม่มีวนลูปโซชานะคือทำผลงานได้ดีแล้วไปแบบวนลูปเดิมก็คือเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็เสมออีกนะครับคือแบบอยากให้มันแบบต่อเนื่องหน่อย โดยเฉพาะในช่วงนี้อยากให้ต่อเนื่องมากนะครับตอนนี้เครื่องกำลังติดเลยนะครับโอเคครับก็ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ